ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะคะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่หล่มชัยเฮาคือเก่านะคะพี่น้องค่ะซึ่งมื้อนี้นะคะ มีการนัดหมายกันระหว่างร่างทรงปู่ดำกับปู่ไชยวานเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งสิมา ประทัดเดือดหรือว่าคำนวณเลขเนาะค่ะไผสิมาไผสิหลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะไผสิตัดตัวใดถิ่มสิมาหรือบ่มาเฮาก็มาลุ้นกันในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว่ามันสิดูเดือด ซ้ำใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเนาะค่ะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมเนาะค่ะที่เขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เรามาไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
เดินเลยไปข้างนอก
สอง เอาห้ากับแปดเนี่ยฮะ
เอาห้ากับแปดอืม
เดินเลย
เอาห้ากับแปด
แม่น
จ้า
ของปู่ดำมาบ่มาตัวไหน
ไม่มาสี่เหมือนเดิมค่ะ
อ๋อมันเล่นตัวสี่แท้
กับว่าลูกค่ะ
สี่มามาอยู่แล้วละงวดนี้
เอา <laughs> แม่นละปู
ศูนย์สี่หกว่ามาเลย
ศูนย์สี่หก
สี่หกเขียนเลขดับไปเลย ศูนย์สี่หก
จ้าปู
อืม
เดินแล้วบ่
สามห้าคือว่า
มักอยู่ปู
เออ
ว่าว่านี่ ความคิดตรงกันจะบ่นั่นนี่บ่
มักไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มักสามห้า
แม่นบ่ปู
อืม
สามแปดงามบ่ปู
บ่
เอา แปดห้างามบ่ปู
บ่
โอ้ยตัวใดสันงาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
อืมเขียนหนังสือไว้เจ็ดสาม
เจ็ดสามงามอยู่
เลขาเขียนไว้อ่าเจ็ดสาม
หก หกสามห้า
หก
ตัวหนึ่ง
หกสามห้านี่ท่านตัว
หก หก
หกสามห้า หกสามห้าหกสามเจ็ด
อืม
โอ้
โอ้ยเราบ่ได้คุยนำปู่โตเป็นๆเนาะ
หาก็เปลี่ยนตัวนี้บ่ได้สาย
<laughs> ได้ยินแต่เสียงสายยาวเนาะปู่
เออ
อยากพ้อโตเป็นๆบ่อยากพ้อในสายไหมค่ะ
คือบ่สามารถมืออื่น
เอาก็โทษนัดปู่นี่ โทรมาโทรนัดแล้วก็นึกว่ามันปู่มาได้เนาะนึกว่าปู่โอเค
ตัวนั้นแต่เห็น
เออนะเต้
โทรนัดตอนเช้า
บ่ได้รับคือบ่ได้ยินได้บอกว่าผู้ใด
นั่น โทรนัดก็ปู่ลมไส้ <laughs> คอยเสียงอ่อนลง
นัดกับเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นนั่นล่ะ
อ้าวก็ให้เพิ่นนัดให้นำ ปู่อย่าปู่อย่าใจน้อยเพราะว่ามีของฝากพร้อม
เออเอาไว้หันละ
มามากันไหนกะมากันไหนกะหามาให้แล้วเด้อ
ว่าซั่น
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งดีๆบ่ลาง
มีอะไรก็ค่ะ
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนี่ดีบ่ลาง
หกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง
มักเบิดจุตัวเลยปู่บ่ตาที่นี่สิบ่ไปนำกันบ่
เขียนไว้เลย
หอดเก่าหนึ่ง
เออหกหนึ่ง
หนูมักหกหนึ่งก็เจ็ดหนึ่งแม่ปู่
เออเอาละ เอาละตัวเก่งเจ็ดหนึ่ง
หนูวงอยู่ที่เจ็ดหนึ่งนะปู่
ผู้กับวงเจ็ดหนึ่ง
จ้ะ
ปู่วงที่ตัวใดจ้า
วงเจ็ดหนึ่งล่ะเลข
เอาใจตรงกันให้น้องงวดนี้
อืมบัดนี้
จ้า ลัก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 ร้อยนี่เลขหกบ่ปู่
แมน
อืม
หกสามห้าหกสามเจ็ด
หกสามห้าหกสามเจ็ด
บ่บ่เข้าเลย
โอ้
เอาคือบ่ได้ยินเสียง
ปูมาอีหลีบ่ปู
ฮะ
บ่มาอีหลีบ่
มันมาได้ไกลแล้วใช่ไหม
ปูเปลี่ยนใจซะบอกขันเจ้าพากินข้าวแม่ค่ะ
โดนปานใดคันบ่โดนก็สิกลับมาหาใหม่
โดนบ่ค่ะเดี๋ยวสิกลับมาอีก
ฮะ
โดนบ่ค่ะเดี๋ยวหนูสิกลับมาหาพระอาจารย์อีก
เออโดนเสิร์ฟยก
โอ้ย โดนโดนซ้ำได้ค่ะ
โอ้ยยังไง
นัดมาได้ดอกมันสิเสียสัตว์
โอ้ย <laughs> นี่ อันนั้นหกหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งนี่ล่างคือบนปู
ลางอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
วิ่งหนึ่งลาง
วิ่งหนึ่งล่าง บนเดปู
บนวิ่งสาม
บนวิ่งสามสามหยังเหรอปูสามห้านี่บ่
สามหกสามเจ็ด
สามหกสามเจ็ด
ตัวไม่ตัวไม่มือขึ้นนี่คือสามห้า
ตัวไม่คือ
ทำไมมันขึ้นสามหา
คือเสือสามห้าหกสามห้านี่บ่ปู
งาน
เน้นเน้นไปแล้ว
อืมเฮ็ดจังใดเนาะจังสิซื้อได้ปู
เลขสามห้าซื้อได้บ่คิดว่า
โอ้ยดังขนาดเลยปู
หาสิซื้อไปหานี่ยังสิไปซื้อได้
หาเทียมันมีจักแผงสองแผงครับปู
อย่าลืมเด้อมือเลขออกนะสิไปทาอยู่กลุ่มเพราะว่าคนเด้อ
นะ
<laughs> มือเลขออกสิไปถ่ายอยู่กลุ่มเพราะว่าเด้อปู
งานเออ
<laughs> แม่นว่าซั่นออกสามหาสิเฮ็ดจังไดล่ะปูก็ซื้อบ่ได้
จักแล้วคุณภาวะมีว่ายังวะ
จังว่าสิไป
เสียลงมา
สิไปเลาะหาอยู่ปูมาตรงเลขดังแท้เนาะต้องบักคักแค่นี้
เออ
ล่างล่างนี่เด่นเด่นตัวเดียวแม่นบ่ปู
งาน
โอ้ถูกใจแท้สงสัยปู่ไชยวานกับปู่ดำไปน้ำกันอยู่รอบนี้แต่
บ่ว่าบ่ไปนำผู้ใด
แต่ปู
ไปน้ำผู้ใด
เอา
อืม
ไปน้ำ
ไปน้ำแหน่
ไปไปน้ำแหน่ปู
<laughs>
ก็ได้เป็นลูกศิษย์อยู่เนาะฝากฝากไว้นี่ที่ของฝากกันปู
จ้า
สิฝากไว้กับปูนี่เด้อปูหล่มโพไซนี่เด้อค่ะ
เอาเอาเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
เบิดหลายแล้ว
เออ
เอามันยัง
เบิดเน็ตนี่ล่ะ
<laughs>
อ่าไอ้ซุ่มมาตัวใส่ให้เน็ตค่าเน็ตก็ได้
เออ
สติ
ใส่ก็ใส่ให้
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวไม่จะมาเตรียมเขากับปลากับฟองเนี่ยบ่
ใส่ให้ก็ได้ได้อล่ะปู
ยังเขาก็ปากกระป๋องเนี่ยเรียกขาก็ได้
อืม เออ
อ่ามีมีฮอดต้มปลาบ่ได้ให้กินอยู่มื้อนี้
เออใครอยู่ซะนะ
บอกว่าต้องมา
งุ้มไว้ถ่ายอยู่
<laughs> ว่าเอาไปไปเบ้าออกกัน
อ่าเท่านั้นละ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกินแล้ว
อืม
มันบ่
ค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะ ก็ไปพิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะแต่ปู่ มั่นใจค่ะ ปู่มั่นใจเต็มที่นะคะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่ ไม่มาด้วยกันเนาะค่ะมีศูนย์มีสี่ มีหกค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับ เจ็ดสามนี่ปู่ก็มักเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเลขบน ก็หกสามห้าหกสามเจ็ดนะคะพี่น้องเลขล่าง หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง แต่ว่าเน้นหนักไปที่เจ็ดหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็เลขวิ่ง วิ่งล่างหนึ่งวิ่งบนสามค่ะพี่น้องค่ะ ก็ไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้เนาะค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะของปู่ไชยวานกับร่างทรงปู่ดำเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นเลขที่ตรงกันอยู่นะคะพี่น้องงวดนี้ก็เลย บ่รู้ว่า ไผสิเข้าไผสิหลุดเนาะค่ะมักคล้ายๆกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ตัวที่บ่มาก็บ่แตกต่างกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพ่อแม่พี่น้องมักตัวใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะเพราะว่าทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องไปเท่านั้นเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่า ทางช่องก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆท่านเนาะค่ะมีโชคมีหมานมีโชคมีชัยเนาะค่ะถือหวยรวยลอตเตอรี่ถือหวยรวยเงินทองคือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้ ถ่ายทำสู่เบิงเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่าสิตัวดีตัวเด็ดตัวใดเนาะค่ะก็อยากเอามาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้อง คือจังเห็นนั่นล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะปู่เพิ่นก็มั่นใจมาแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าผู้ใดมั่นใจคือปู่ก็ลองเอาไป ลงทุนเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าบ่มั่นใจก็บ่ต้องลงทุนเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเพราะว่าตัวเลขทุกตัวเขาได้หลุดได้เนาะค่ะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปพิจารณาก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมเนาะค่ะที่ท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะซอยกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถือหวยสามตัวตรงๆแข็งๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเนาะค่ะพี่น้องคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะพี่น้องเด้อให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ